ทีนี้ผมแตะเพื่อจะชาร์จ แตะบัตร ท่านผู้ชมฟังเสียงนะฮะ มันดับแล้วนะฮะ แล้วก็ขึ้น warning หลังจากที่ wall charge มีอาการติดติดดับดับเสียงดังคลึกคลักคลึกคลักชาร์จบ้างไม่ชาร์จบ้าง ผมก็ได้เอา Emergency Charge ตัวนี้แหละครับ เอามาใช้งานแทนในช่วงนี้ แต่ปัญหาที่ผมทดลองใช้งานมาปรากฏว่ามันมีความร้อนสูงมากโดยเฉพาะที่สายเส้นนี้ วันนี้ผมจะเปลี่ยนสายเส้นนี้ให้มีขนาดใหญ่ขึ้น และผมจะเปลี่ยนปลั๊กจากปลั๊กธรรมดาให้กลายเป็น power plug เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนแล้วมันจะทำให้ความร้อนลดลงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าจากนี้ไปผมจะพึ่งพาเครื่องชาร์จตัวนี้ให้กลายเป็นเครื่องชาร์จประจำจนกว่าตัวที่ผมส่งไปเคลมจะกลับมา นี่คือสายปลั๊กที่ติดเครื่องชาร์จตัวนี้มาครับ ขนาดของสายคือ สิบสี่ เอ ดับเบิลยู จี หรือ สองจุดศูนย์แปด square มิลครับ ผมจะเปลี่ยนแทนด้วยสายเส้นนี้ สาย วี ซี ที สามคูณสองจุดห้า ซึ่งมีขนาดพื้นที่หน้าตัดของตัวนำที่โตกว่า มีเป็นจุกยางปิดเอาไว้ เปิดจุกยาง แล้วก็ ถอดนะครับ ใช้ไขควงที่เป็นรูปดาวนะครับ สายออกมาแล้วนะครับ ตำแหน่งสายตรงนี้เป็น G ground ครับ ส่วนตรงนี้เป็น neutral N ตรงนี้เป็น L นะครับ สายลาย เดี๋ยวผมก็เพียงแค่เอาสายเส้นใหม่ไปบัดกรีตรงตำแหน่งเดิมนี่แหละครับ นี่คือสายเส้นใหม่ที่มีพื้นที่หน้าตัด สองจุดห้า square มิล ผมตัดสายที่มีความยาวเท่ากัน สายที่ผมมีอยู่ในโค้ดสีมันไม่ได้เป็นไปตาม single phase นะครับ ผมก็เลยเอาเทปพันสายไฟมาพัน เพื่อเป็นเครื่องหมายเอาไว้ว่าเส้นไหนคือสายลาย นี่เส้นนี้ เส้นนี้เป็นสาย neutral แล้วก็เส้นนี้เป็นสาย ground จากนั้นผมก็บัดกรีไปตามจุดตำแหน่งเดิมที่ผมเขียนเอาไว้นะครับ สาย ground อยู่นี่ neutral แล้วก็ลายครับ โดยสอด จากข้างล่างขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ ให้สายมันแนบมากขึ้นแล้วก็เติมตะกั่ว จากนั้น ยกหัวแรง เสร็จแล้วครับนี่คือสายลายครับ สายกราวสายนิวตรอนและก็สายลายอยู่ตรงนี้ครับ ปิดฝาครอบที่อยู่ด้านบน ตำแหน่งในการต่อสาย power plug ขาบนสุดจะเป็นสายกราว สายกราวจะเป็นขาใหญ่นะครับ สายมือจะเป็นนิวตรอน ขวามือจะเป็นลาย มีตัวอักษรภาษาอังกฤษเขียนอยู่ว่าตัว L นะ ผมใส่คอร์ด N ที่ปลายสายเพื่อป้องกันปลายลวดทองแดงแตกออก นี่คือสายเดิม ที่ถอดออกมา และนี่ก็คือ สายเส้นใหม่พร้อม power plug ตรงนี้จะเป็น ที่ต่อ power plug สำหรับปั๊มลม ปั๊มลมตัวโน้นแต่ว่าจะมาเสียบดูนะครับ เพราะว่าไฟเป็นไฟ single phase สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แล้วก็ตำแหน่งต่อก็จะเหมือนกันนั้นผมจะเอา นี่ emergency charger ตัวนี้เสียบดู ไฟจะต้องขึ้นถ้าผมต่อทุกอย่างถูกต้อง ถ้าช็อตมันก็จะดังเปี้ย แล้วก็ตัวใครตัวมัน โอเค เอาขยับ นี่ อุ๊ย ไฟยังไม่ติด ติดแล้วครับ นี่ ไฟแดงติดแล้วครับ เยี่ยมเลย นี่ แสดงว่าไฟมาแล้ว ไฟมาแล้ว แต่ยังไม่ได้ชาร์จ ผมจะไปเสียบหัวชาร์จกับ กับรถก่อน เสียบ ได้ยินเสียงกลอกแกลกกลอกแกลก เดี๋ยวผมเข้าไปดู ชาร์จหรือเปล่านะ ที่หน้าปัดจะเห็นว่าแบตเตอรี่มีการชาร์จแล้วนะครับ กิโลเมตรที่วิ่งได้นะขณะนี้ก็คือ สามสิบห้า กิโลเมตร เวลาเริ่มชาร์จ สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสองนาที ถ้าดูความจุเปอร์เซ็นต์ แบตเตอรี่อยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เรามาดูที่ เครื่องชาร์จนี่ เครื่องชาร์จขึ้นเป็น ไฟสถานะสีเขียว จะเห็นว่ามีสีเขียวติดอยู่ก็คือสถานะปกติ สีแดงด้านบนนั้นคือมีไฟเข้า แล้วก็สีน้ำเงินกระพริบ แสดงว่าตอนนี้ทำการชาร์จอยู่ มันจะดึงกระแสมาชาร์จไม่เกิน สิบหก แอมป์ หรือถ้าแปลงเป็นกิโลวัตต์ก็คือประมาณ สาม กิโลวัตต์ ผมจะเช็คกับแอปในโทรศัพท์ด้วยว่าตอนนี้โหลดเนี่ยดึงไป สามจุดสี่หนึ่ง กิโลวัตต์ Emergency Charge มันใช้ประมาณ สามจุดสาม อีกนิดหน่อยก็เป็นเรื่องของคอมพิวเตอร์เรื่องของพัดลมอะไรต่างๆที่ผมใช้อยู่ขณะนี้ แผงโซลาร์เซลล์ผลิตได้ หนึ่งจุดเจ็ดแปด กิโลวัตต์ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นหน้าฝนนะครับ ฟ้าครึ้มจึงดึงจากแบตเตอรี่ไป หนึ่งจุดหกสาม แบตเตอรี่ตอนนี้ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่จะเห็นว่าไม่มีการดึงการไฟฟ้าเข้ามาเลย grid เท่ากับศูนย์ แบตเตอรี่ก็จ่ายได้ไม่นานนะครับ อาจจะ สี่ห้า ชั่วโมงก็หมด พอหมดก็จะหยุดการชาร์จไฟ เนื่องจากว่าผมเซตโซลาร์เซลล์บ้านผมเป็นแบบ off grid ก็คือไม่มีไฟของการไฟฟ้ามาผสมเลย สี่โมงห้าสิบห้านาที รถคันนี้ชาร์จมาแล้ว สอง ชั่วโมงกับอีก สาม นาที จากเดิมวิ่งได้ สามสิบห้า กิโลเมตร ตอนนี้ ขึ้นมาเป็น แปดสิบสี่ กิโลเมตร ระยะทางที่เพิ่มขึ้นมาคือ สี่สิบเก้า กิโลเมตร ชาร์จด้วย Emergency หนึ่ง ชั่วโมง รถคันนี้จะได้ระยะทางวิ่งขึ้นมา ยี่สิบห้า กิโลเมตร โดยประมาณ เรามาดูที่เปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่จากเดิม เก้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชั่วโมงละ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบ นะครับ ที่ตัวเครื่องเนี่ย อุ่นๆ ตัวเครื่องอุ่นๆ ต้องวางในที่ที่มีการระบายอากาศ เดี๋ยวไปดูที่หัวชาร์จ สามสอง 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 สาย สามสอง เอส โอ ซี แบตเตอรี่ตอนนี้ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เหลือ เหลือเกือบเกือบครึ่งนะครับ หายไปเยอะเหมือนกัน ผมอาจจะต้องหยุด ชั่วคราวหยุดก่อนครับ เพราะว่าเช็คดูแบตเตอรี่แล้วอาจจะเหลือไฟไม่พอที่จะใช้งานที่บ้านคืนนี้นะครับสำหรับรถยนต์อาจจะต้อง หยุด ชาร์จชั่วคราว พรุ่งนี้ค่อยมาชาร์จต่อ แบตเตอรี่ตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าพรุ่งนี้ผมไม่รีบร้อนไปไหน ผมก็ชาร์จต่ออีกวันเต็มๆ มันก็น่าจะขึ้นมาถึงสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าแดดดีๆ ก็ทีนี้ก็ไปไหนมาไหนได้ ถ้าไม่รีบร้อนไปไหน ถ้ารีบร้อนไปไหนก็ต้องเอาไปชาร์จที่ปั๊มนะครับ แต่ว่ามันแพง อันนี้คือชาร์จด้วยโซลาร์เซลล์ ผลจากการเปลี่ยนสายที่ใหญ่ขึ้นและเปลี่ยนปลั๊กเป็น power plug ทำให้ความร้อนลดลง แต่จริงๆ เขาไม่ได้ดีไซน์เอาไว้สำหรับให้ใช้บ่อยๆ แบบนี้นะครับ ใช้ยามฉุกเฉินเท่านั้น เพียงแต่ว่าตอนนี้ wall charge ของผม ส่งไปเคลม กว่าจะกลับมาไม่รู้อีกเมื่อไหร่ ก็เลยต้องทำแบบนี้เพื่อใช้งานไปก่อน เมื่อ wall charge กลับมาแล้ว ก็ตัวนี้ก็ถอดออกเก็บเอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินเหมือนเดิม หวังว่าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ